Herb Story เล่าเรื่องสมุนไพร by อภัยภูเบศร
Herb Story by อภัยภูเบศร วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากหายหน้าไปเกือบๆสามเดือนเลยนะคะ เพราะว่าตัวเองก็ป่วยแล้วก็คุณพ่อก็ป่วยด้วยนะคะ ดังนั้นก็ อยากจะให้คุณผู้ฟังได้ให้ความสำคัญนะคะ กับการดูแลสุขภาพด้วยวิถีองค์รวมนะคะ ทั้งการกินพักผ่อนนอนหลับออกกำลังกาย แล้วก็ใช้สมุนไพรเป็นอาหารนะคะ แล้วเมื่อเจ็บป่วยก็ใช้ยาสมุนไพรให้ถูกต้องนะคะ ในกรณีที่เป็นเล็กน้อยนะคะ วันนี้จะถือโอกาสมาพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจนะคะ ก็คือโอกาสของการนำรางจืดมาใช้ในกรณีของการลดความเป็นพิษของเมทานอลนะคะ ซึ่งเพิ่งมีข่าวล่าสุดนะคะ ว่ายาดอง เหล้าเนี่ยที่ขายกันทั่วไปเนี่ยนะคะ มีการปนเปื้อนของเมทานอล ส่งผลให้ผู้ป่วยหลายรายเนี่ยเสียชีวิต แล้วจำนวนหนึ่งก็ต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล ซึ่งว่ากันตามจริงนะคะ ประเทศไทยไม่ควรจะต้อง เอ่อเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คงต้องมีการจัดการกันต่อไปนะคะ แต่ในส่วนของตัวเองเนี่ยก็คงจะพูดถึงโอกาสของการนำรางจืดมาใช้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องทราบถึงความเป็นพิษของเมทานอลก่อนนะคะ ว่าเอ่อการบริโภคเนี่ยเมทานอลหรือว่าแอลกอฮอล์ที่กินไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในอุตสาหกรรมนะคะ ความเป็นพิษที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมากหรือน้อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่บริโภคเข้าไป และระยะเวลาด้วยนะคะ ถ้ามากระยะเวลานานก็มีโอกาสที่จะเกิดความเป็นพิษได้มากนะคะ การบริโภคในปริมาณสูงๆครั้งเดียวเนี่ยมีโอกาสที่ร่างกายจะดูดซึมเอาเมทานอลเข้าไปภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ส่วนอาการที่แสดงออกเนี่ยก็มีตั้งแต่การเวียนศีรษะไม่มีเรี่ยวแรงปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนรุนแรงนะคะ แต่อาการที่อาจจะมีความชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเจาะจงกับเมทานอลก็คือตามองไม่เห็นนะคะ มองเห็นผิดปกติ รวมถึงภาวะชักเกร็งกระตุกนะคะ เกิดจากภาวะที่เลือดเป็นกรดนะคะ เพราะว่าตัวเมทานอลเนี่ยเวลาที่ร่างกายรับเข้าไปเนี่ยสุดท้ายจะเปลี่ยนไปเป็นกรดฟอร์มิกนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากคุณผู้ฟังมีญาติหรือเพื่อนที่บริโภคสุราประจำหรือสืบรู้ได้ว่าไปบริโภคจากแหล่งที่เกิดเหตุนะคะ ก็ต้องพิจารณาความรุนแรงนะคะ เขาก็จะมีระดับสีนะคะ เริ่มตั้งแต่ระดับสีเขียวหรือระดับที่หนึ่งนะคะ กลุ่มนี้ยังไม่มีอาการ เขาก็แนะนำให้อยู่บ้านสังเกตอาการนะคะ ระดับสีเหลืองซึ่งเป็นระดับที่สองเนี่ยจะเริ่มมีอาการอ่อนเพลีย ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียนนะคะ อันนี้ก็แนะนำให้สังเกตอาการ หากอาการไม่ดีขึ้นหรือเป็นมากขึ้นเนี่ย ให้ไปสถานพยาบาลใกล้บ้านนะคะ ในระดับสีแดงนะคะ ซึ่งเป็นระดับที่สามหรือสูงสุดเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องการมองเห็นนะคะ เช่นเห็นภาพไม่ชัด มองเห็นต่างจากเดิมนะคะ ตาผ้าตามัว เห็นภาพขาวจ้า แพ้แสง สับสนนะคะ มองเห็นสีผิดปกติ หอบเหนื่อย รวมถึงชักเกร็งนะคะ ซึ่งสีแดงเนี่ยควรจะต้องไปสถานพยาบาลโดยเร่งด่วนนะคะ ยาแก้พิษของเมทานอลเนี่ยในประเทศไทยเองเนี่ยไม่มีนะคะ ผู้ป่วยบางรายเนี่ยแพทย์อาจจะใช้เอทานอลหรือว่าแอลกอฮอล์ที่กินได้ นะคะ เพื่อไปชะลอการดูดซึมของเมทานอลนะคะ แต่หากกินตัวเมทานอลไปหลายวันแล้วเนี่ยนะคะ ก็คงไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่นะคะ อีกวิธีการหนึ่งก็คือการล้างไตนะคะ เพราะว่ากรดฟอร์มิกเนี่ยนะคะ ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเมทานอลในร่างกายเนี่ยนะคะ จะขับออกผ่านไตได้ดีนะคะ ในส่วนของสมุนไพรเนี่ย หากติดตามพอดแคสต์นะคะ ในตอนสมุนไพรเลิกเล่าเนี่ย ตัวเองก็เคยพูดถึงรางจืดนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยทั้งในเซลล์ใน หลอดทดลองนะคะ ในสัตว์ทดลองรวมถึงในคนด้วยนะคะ ว่าช่วยลดปริมาณของแอลกอฮอล์ในเลือดนะคะ เนื่องจากว่าตัวรางจืดเนี่ยไปเพิ่มการขับออกของแอลกอฮอล์ผ่านการทำงานของเอนไซม์ที่เรียกว่าแอลกอฮอล์ดีไฮโดรจีเนสนะคะ ซึ่งตัวเมทานอลเองนั้นเนี่ยก็ขับผ่านเอนไซม์ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ การวิจัยของรางจืดเนี่ยมีผลวิจัยทางคลินิก นะคะ หรือการวิจัยในคนนะคะ โดยให้คนเนี่ยนะคะ บริโภคสุรานะคะ ไปเนี่ยแล้วก็วัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด แล้วก็ในทางลมหายใจก็พบว่าช่วยลดได้จริงนะคะ โดยไปผ่านกลไกที่กล่าวถึงไปแล้วนะคะ รวมทั้งยังมีงานวิจัยว่าการได้รับรางจืดเนี่ยจะช่วยปกป้องผลของรางจืดต่อตับผ่านกลไกการต้านอนุมูลอิสระและลดการอักเสบ แล้วก็ยังมีการศึกษาว่าตัวรางจืดเองเนี่ยช่วยให้เซลล์ขับของเสียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าสารพิษต่างๆเนี่ยออกผ่าน จีไกลโคโปรตีนทั้งในสมองและนอกสมองนะคะ ซึ่งอาจมีผลช่วยลดพิษ ของเมทานอลต่อสมองได้ด้วยนะคะ แต่ว่า อย่างไรก็ตามค่ะ ในกรณีที่เป็นเคสสีแดงแล้วเนี่ยค่ะ คงต้องเรียกว่าได้รับการดูแลทางการแพทย์แผนปัจจุบันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะคะ ส่วนในผู้ป่วยที่เป็นสีเขียวหรือว่าสีเหลืองเนี่ยก็ในระหว่างที่เฝ้าสังเกตอาการก็อาจจะใช้รางจืดได้นะคะ เน้นย้ำการใช้รางจืดเนี่ยนะคะ สามารถใช้ทั้งในรูปแบบแคปซูลนะคะ คือรับประทานครั้งละ ห้าร้อย มิลลิกรัมถึง หนึ่ง กรัม วันละ สาม ครั้งก่อนอาหารนะคะ หรือว่าถ้าเป็นชนิดชงก็รับประทาน สองถึงสาม กรัมนะคะ แช่น้ำร้อนปริมาณ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบถึงสองร้อย มิลลิลิตรนะคะ วันละสามครั้งก่อนอาหารนะคะ กินต่อเนื่องกัน เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ไม่รับประทานต่อเนื่องเกินกว่า สิบ วันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะเป็นตัวเลือกนะคะ ให้กับผู้ป่วยอยู่ในเคสสีเขียวและสีเหลืองได้นะคะ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่อยากให้คุณผู้ฟังลองนำไปพิจารณาปรับใช้ในกรณีที่ได้รับสารพิษอื่นๆร่วมด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรศัพท์มาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด เก้า นะคะ ในวันและเวลาราชการได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อภัยภูเบศร Podcast Sharing the Global Heritage.